อะจุ
ภาษาเอาร่างวัดมาวัดเพื่อที่จะก่อกำแพงซื่อ เมื่อวานนี้ก็แล่นไปบอกต้อมว่าอย่าขุดเบิดย่านเฮ็ดเบิดถ้าร่างวัดเดือนเมษามาซะก่อนมาสั่น
เออ เออ คุดบ่โดวัน
เสียเวลาข่อยอีกละบาดนี้
มันก็บ่ได้คุดละติ
ก็บ่ได้เฮ็ดหยังอีกละบาดข่อยก็ได้
เออคุดละ
อันข่อยข่อยเอาร่างวัดเอกชนมาเพราะว่าข่อยอยากฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้วเรื่องของเรื่องนั่น
อืม
ข่อยอยากฟ้าวเฮ็ดอยากฟ้าวก่อกำแพงให้มันแล้ว ข่อยสิได้รู้จักว่าที่ข่อยมันอยู่หม้องใด ข่อยสิได้ก่อกำแพงถูก อืม หั่นน่ะก็เสียเวลาอีกเขาซ้ำว่าเขาเสียเงินอันให้ร่างวัดถิ่มซื่อๆแล้วข่อยก็เฮ็ดหยังบ่ได้อีก
เขาเบิ่งยามใด เขาเห็นยามใดคนละขั้นเขียว
อืม
เห็นพ่อว่าอยู่นะ
อันบ่ตายตัวมันยาเทศน่ะบ่ ว่าจังได๋จังอาคิดจังว่าอันบ่ตายตัวบ่เด้อบ่แม่นยาเทศนั่นน่ะ
กล้าบอกนะ แดงๆนะ เพื่อนค่ะอะไรคะลูกอะดูอะไรเนี่ย
จะคือบ่อันคิดเบิ่งแหน่ตอนแม่ข่อยยังมีชีวิตอยู่น่ะ
ใครคะ นาริตาหัวควน
ข่อยบ่เว้าดอกเราฮู้อยู่แก่ใจเราแต่ว่าสิคิดได้บ่แค่นั้นก็คิดบ่ได้คือเก่าล่ะ
ก็ปั๊บปั๊บปั๊บกด กดหนีไง
ซ้ำบ่เด่นจ่ายค่าล้างบัตรเสียที่โอ้บ่เสียดอกวะ
ได้ซื้อความจริง
พี่น้องสิได้รู้ความจริง
ก็เลยบ่แล้วคือเก่าติ ได้
ซื้อผีซื้อผี
มื้อนี้เขาก็โทรต้อมมันก็โทรมาดุยมันก็โทรมาถามว่าให้ต้อมไปฝังอันไปอ้อมหัวให้เลยบ่หรือจังใดหรือว่าท่าก่อนหรือจังใด
สองเดือน เออ เออ
ก็เลยว่าก็สิได้ท่าเท่านั้นตัว ว่ามันถูกใจเพิ่นตัว
ย่านได้บาทเลยนาริตาน่ะ เบิ่งกดเองมันย่านเราเองมันเบิ่งฟ้าเปิดให้ข้อพับข้อพับ
สิบเก้าใช่ไหมอ้วน
สิบเก้าเมษา
สิบเก้าเมษาพอดี โอ้ย
ห้ามรับงาน บอกเราเอง
เนี่ย